ขากู
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน
สบายดีพี่น้องกินตำกล้วยทานีปลายวีเหี่ยว
<laughs> วันนี้ก็พบๆกับสองสองเสี่ยวคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เธอทำอะไร ยำจอกจอกอยู่นะ
สบายดีพี่น้องสบายดีลูกเปล่าอ่ะเบิร์ดผู้คนเด้อ มื้อนี้กา มาตำกล้วยทานีพี่น้อง อยู่โรงงานของโรงงานน้ำกาแสงคำของเจ๊บัวคำนั่นเองหรือว่าของอันท่านทาวรบัวพะวงเนาะเพิ่นก็มีซ่องฝากกดติดตามซ่องเพิ่นนี่เด้อพี่น้องทาวรบัวผาวงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็อยู่โรงงานของเพิ่นค่ะล่ะ
มากินตำกล้วย
มื้อนี้มาตำกล้วยทานี
ตานีพี่น้อง มากินสม
กระตุกมาใหม่กระตุก เห็ดจากหมูมีต่างตานีน้อย
ตำกล้วยพี่น้องตำกล้วย
พอบ่
พออย่าง
ที่พ่อนะกล้วยนะพ่อบ่ <laughs> ทำไปตำมามันอยากพ่ออีกพ่อบ่
แต่ไปตำมาเป็นน้อยพ่อบ่
เอายามาอีกโชว์บัตตับแล้วก็อิ่มแล้วเนี่ย
แต่ไปตำมาแล้วพ่อบ่ ไอ้หยัง
บ่อิ่มแล้วเนี่ย เห็นของบ้าน
ก็เรียกว่าอยากเล่า
พี่น้องตำไปตำมาแบบมันน้อย
ตาใหญ่กว่าท้องเขาเอิ้นว่าพี่น้องเอ้ย
มันน้อยว่าย้ำซะอีกว่าซั่นอย่ากินผู้อิ่มพุ่นว่าสาวจวน
เดี๋ยวกูซื้อน้ำตาลเด้อ
ยังมีน้ำตาอยู่
ว่าที่รอบตัว
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาว่าคันผู้ใดกินตำกล้วยท่านนี้แหละคันบ่จำคันบ่สมัครคันบ่อิหยังแหละเป็นปอพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเขาก็ว่าไปซื้อแล้ว
นาวแซ่บบ่ บักนาวบ่คือบักขามเปียก
แต่ว่าเดี๋ยวที่เมืองใหม่ก็คือมันเกิน
มันฝาด คือบอกว่าข้ามเปลี่ยนวะ
เอาคลิปลุงว่อนให้เบิ่ง
ฮะ
เอาคลิปลุงว่อนให้เบิ่ง
บ่นะแม่นที่จะเบิ่งโมโหเลยเดี๋ยวนี้
ลองกันเพลงอีหยังก็ เพลงหยังก็เจ้า
อารมณ์ไม่ดีเหรอบอก
เพลงลุงว่อนกับเพลงอีหยังแบบ ไปหอดใช้กับเพลงลุงว่อนได้นี่ นัก คนมีเมียอะไรเงี้ย
โอ้แซ่บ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 น้อยแซ่บ
ลองทำอีกแล้ว
ฝีมือเจคำ เจคำลงมือไว้นี่
สิผัดผัด
เอาอีกก็
คือสิผัดผัดโย่บุกกก็ผัดซะน้อย
เอาใหม่เอาใหม่
ว่าคำนี่แซ่บ แซ่บแล้วแซ่บแซ่บแล้วไป
โอ้ยใครแน่บ่ได้เป็นปอบเนาะเขาดอกกันนะ
ทานเลยเด้อนี่บ่ทานเด้อแซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บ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 พอพอ
ไปกินกันบัดนี้โคกเลยพี่น้องเอ้ย
สิชูเนี่ยโคกก็โคกกันใหญ่ใหญ่
เอาคันพ่อใหญ่มันผัดเต็มเลย
โอ้ พักกินกับเฮากับพี่น้องเอ้ย
ตำกล้วยตำกล้วยตานีพี่น้อง
มีผักขะแยงแห้งพี่น้อง แล้วก็
ผักกระเนียงสด
ผักขะแยงสดๆจ้านี่บ่มีหยังไรดอกเอาซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่าสิไล่สดแล้วอ่ะ
กลัวสิได้สุ
มาพี่น้องป้าตับมา
เซ็ตสิ้นเลยพี่น้องเอ้ย อวยอวยก่อนอวยก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นค่ะ
อันมะเขือเฮาก็ใส่น้ำลังพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
หลายๆพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้องกินนำกัน นี่ก็อยู่หมองเก้าหมองเดิมอยู่โรงงานน้ำของอัน
โรงงานน้ำพี่น้อง
เจ๊บัวคำหรือว่าของท่านทาวรบัวพะวงกับฝากกดติดตามช่องเพิ่นนี่เด้อพี่น้องทาวรบัวพะวงเป็นภาษาไทย
ของเจ๊คำ ถ้าติดตามช่องแม่น้องนุ่นก็ได้บ่ต้องติดตามก็ได้ช่อง
อัน นั่นเด้เด้เด้
แหละ
ฝากอันกดติดตามช่องแม่น้องนุ่นนี่เด้อพี่น้อง
หากบ่ทันได้ตั้ง เอออย่าปากอย่าปาก
บ่ทัน
บ่ทันได้ตั้งก็ฝากไว้พี่น้องฝากไว้
เออฝากไว้ฝากไว้
มามามาพี่น้องมา มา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 พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาพี่น้อง
พี่น้องหลายเด้อโรงงานนี่
มามา
บ่อิ่มดอก
มายับมา
มาแล้วนะบ่ได้ญาติบ่อิ่มญาติแต่บ่กินน้ำหั่นน่ะ
มาเด้อมาเด้อ
เออซื้อมาแต่ตลาดดงเด้อค่ะเด้อ
แม่นเดินทาง
ตลาดดงมันตลาดอะไรก่อนเดี๋ยวนี้ ตลาดกลางดง
แม่นตลาดบ้านปลาไหลตลาดเทียมทางค่ะดี
มันอยู่ในดง บ่รู้แล้วมันอยู่กลางดง
มาพี่น้องกินกับผักขะแยงแห้งกะเอารถสิบ่มาเหยียบหัวบ่รถเพิ่นแล่นรู้มาเลย รถบักหมี เอารถไฟภาษาค่ะดิผ่านแสดงว่าผ่านพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นสมัครหรือว่ามีจามก็คือแบบ บ่เป็นปอบ จะจอดลองเบิ่ง
ว่าอย่าแล่นเข้าออฟฟิศไปเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องป้องไป
ทั้งหลาย
สู่คนทั้งหลายเลย เก็บหอยประสาท
มาเด้อพี่น้อง ได้แล้วบ่ซ้ำนั่น
บาท
สังเกตมึงโลดพี่น้องคันผู้ได้มากินนี่ต้องสมัคร
ผ่านแล้ว แน่นะ
ครับ เป็นยังก็
มื้อนี้ ดันไปฮอตเซโนมาพุ่นเด้อค่ะ แต่บ่ได้เอาโควิด เพราะว่าเซโนบ่มีติด
ยิบเด้อพี่น้องยิบเด้อ
เข้าไป
ไผเนาะ
เอ๊ะพี่ก็ได้
พี่น้อง
เสียบพี่น้องเสียบ มันเห็นสิใส่เสื้อโรงงานเขาบ่ว่าเจ๊นะ
เพราะว่าคนงาน เห็นบ่แต่มื้อเปิดโรงงานก็ใครแต่เขาบ่ใส่เจ๊เพิ่นไปเอาน้ำแข็งให้พี่น้องเอ้ย ใส่ชุดโรงงาน
นี่คนรับเงินน่ะ เออ
มาเถอะแม่
มาเลยแม่
ถ้าเป็นง่ายไก่อยู่ได้อยู่ได้
เออ
นี่
มามามาญาติกล้องหมดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยแสง
แหละ
บ่ได้บังบ่แต่ว่า
บ่มานั่งทาง
เออนั่งอะไรโอ้ย
เดี๋ยวเขาเจ้าเห็นหนาเดี๋ยวเขาเจ้าเห็นหนา
บ่ โอ้ยอยากกล้อง
เออญาติกล้อง
ยันก็
มา เห็นกันเยอะ
เอารถเอาที่สบายใจเจ้า
บ่ได้บ่อายเป็นปอบแล้ว
กูบอกให้เอาขี้ออกอีน้อย
ไว้ประจำบ่อายนี่มีแหละบ่อยู่ใกล้แล้ว
บอกให้เอาขี้ออกบ่เอาออก
น้ำคืนขึ้นก็แม่นพากันถอนหัวถอนหางบ่
กูไปใส่จอนกู
เออไปนั่ง
มานั่งท่านี่ก็ได้
มากินหลายคนพี่น้อง
ยังเขาค่ะ
ญาติโควิดแน่อยู่ไหน
บ่มีโควิดเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
บ่วงบ่ไปเอาอีกบางน้อย
ไปเอาไหมไปเอาไหม
ทำไม
ไม่ได้อยากมากนะ
มาหลายๆรถ
มาเด้อมาเด้อ โอ้ยกินหลายคนพี่น้องแซ่บ
กินมันพูดเจ็บ
เอาแล้ว
โอ้ย
น้องช่างจ้อย
นี่ยัง แลกเงินยัง เออตรงมาแลกน้ำคอย
ใบเช้าก็ได้ ใบเช้า400ใบอันนั้น 400 500
โอ้ย บ่มี
ใบ500ก็เอา
มีแต่ใบร้อยไม่มีใบซาว
ใบ500ต้องใบวะ
กินตำกล้วย
ไปเลย
กินตำกล้วย กินตำกล้วยตอนนี้ กินกันจะมากกว่านั้น
แบบน้อง
ไม่เกิดนี้ ทรมานเลย
จักเด้หมูกินไอแดงกินคือบ่เห็นใช่ไหมจามเด้
ตอบแล้ว
เนี่ยเป็นปอบแล้วบ่
ตอบแล้ว
ยังก็อยู่ขึ้นบ่ได้อยู่เป็นนอนเลยเนาะหากินกบกินเขียดแถวทุ่งเลยเนาะ
ตุ้ยได้ช่วงนี้
ก็แปลงสมัครแหละ แปลงแล้วสมัครแล้ว
มาเลยว่าจะ
มาบานฮู
เฮ้ย
นี่คือคนดังมาเนาะ
บานฮูคนดังไงโอ
เบิ่งยาม้นี้
ยมาเกยมาเลย
อาเกย
เห็นมาดังกันก็จะ
โอ้ยจากใต้กล้องเนี่ยอาเกยกัน
กินก่อน
โอ้ย
พรีเซนเตอร์เนี่ยพรีเซนเตอร์แสงคำ
ทักทายสบายดีกล้องแน่อาโกย เป็นไง
เอาไป
งานผ่าน
มันบ่เห็นเฮามันบ่เห็นเฮา
จักเสียงยังพี่น้องเอ้ย
มันลองแท้นะเขาเจ้าติดโควิด บัตรอ้าว
บุญวันบุญวันพี่น้องยังรถ ก็จะเลิกงาน ก็จะเลิกงานเกิดมาเงินไปให้มัน
ใช้บักน้อย
น้อยน้อย บักน้อยมันหันปรับแล้ว
ลึกน้อยนะบ่
คนละน้อย
ช้างบักน้อยตัวนี้บักน้อยตัวพันนะ
ลายหน่อยเนาะ
ใหญ่แค่เป็นใบ
มันคือนอนแล้ว
หืม
คือนอนแล้วอ่ะ
แล้วจะไปแล้วหนึ่งเรามันนอน
ดาวความบันเทิงในรถนะ
ว่าดังแล้วออกยูทูบคุณเลยออกมันเลย
จามเดี๋ยวโอ้ยเห็นระบอดน้ำเสือได้ได้ไม่ได้จาม
บอกแล้วว่าเอาขี้ออกกินมาได้มันขึ้น
เก่าแหละ
บอกคือ ก็ต่ำคายอยู่กรุงเทพ เขาออกไม่กิน
ต้องพี่มันเลยเนี่ยเนื้อของ
ซื้อแพงมันว่ะ ก็แพงไหม มีอาหารกิน
ปีละเทื่อ กินปีละเทื่อ
มีอาหารกิน
ไหนดิ
เออ เริ่มแล้ว
เอาพ
ทำกล้วย จามแล้วบ่ เฮ้ย
เฮ้ย
บอกบ่จ้ะ
เธอไม่กินเหรอ มีปีละครั้งนะ ไม่ใช่มีทุกวันนะ
มาอยู่ระวัง
ต้องกินกับข้าวเหนียวแห้งเสียบกว่า
เนี่ยง่ายง่าย
คนละน้อย ไว้หน่อย
น้อยเบิด
เป็นใหญ่ยังหอมหน่อย
พักเท้าบ่
แต่ทีหายได้
พูดมันเริ่มขึ้นแล้วจุ
ได้เลยเด้อ กินดีไหม
นี่เจ็บ
เอาคุณได้หลังท้ายจะพ่อครับ ว่า ได้ได้
แปด แซ่บเลยพี่น้องเยี่ยม
แปลว่า ให้กินแล้วสมัครเป็นป๊อปค่ะว่าแม่นบ่
บ่แม่ ให้บ่สมัครก็เป็นปอบ เอาไปทางไหนบ่เลยบัดเดียวมาบัดนี้เจ็บผูก
อ้าวเลิกงานเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ก็ได้มันยิ้มยิ้ม
เลิกงาน เลิกงานเนาะ
บัดยังเพิ่นว่าเงียบหายตายจากไปเลย
แซ่บอีหลีนี่แซ่บกว่าถึกตีนอยู่นี่
กินห่วยถ้าถือตีนแซบเอาบ่
ยอมของยูจะว่าถือตีนเจ็บปะเนี่ย
เอาบ่
แซ่บกว่าถึกตีนนี่คันกินตีนนี่บ่แซ่บ
ผู้บ่าวน้อยพรีเซนเตอร์
คนดัง
เราบ่เสะเลยจ้ะ
โอ้มาเจ๊เข้าไปแล้ว
โอ้ เกือบพี่น้องเอ้ย
มาเข่ากระโตกคือสิคักเนาะ
อย่าเด้อ
อย่าเด้อวงนี้วงเจ๊เด้อ
ป้ามันติดจากอันจะฝากข้าวจอดลงหนึ่งเนาะอ๋อช็อตเด็ดเลย
ไม่ลั่น แซ่บกว่าถึกตีนกินนะ
มันเด้อขยันปากแตก
พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิร์ดทุกคนพี่น้อง ถ้าชมติดตามโอ้ยเหนื่อยเลยวะ
ตาชม
ถ้าติดตาม
ติดตาม
คลิปหน้าพี่น้อง
ก้อยสิมาเข่านะ
อะกอยอะกอย
อะกอยอะกอย
อะกอย
โอ้ย
เอานะฮู
ก่อนนะฮูบอก
เออ
นะฮู
ไปดิพี่น้อง
สบายดีพี่น้องอยู่ดีมีแฮง
ไป